Power is happy.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ไหน
แล้วก็เลย
Harborland วันนี้เรามีแขกรับเชิญ
สวัสดีครับ
จากช่อง
จากช่องซุปเปอร์เก้าจอมกวนชวนอารมณ์ดีครับ
น้องก้าว เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย นี่นะคะ ไปแล้วนะคะ ก็คือไดโนเสาร์ ไปด้วย วิ่งกันเร็วมาก โอ้โห จะเล่นอันนี้เหรอ น้องก้าวกับพาวเวอร์กำลังปีนไปสไลเดอร์ที่สูงที่สุด ทำไมพาวเวอร์ ไหลลงมาพาว ไปแล้วนะคะแต่ว่ามันสูงมาก โอ้โห พาขึ้นไปถึง โอเค ใครจะลงก่อน น้องก้าวลงก่อน โอเค ไปแล้วหนึ่ง ตามพาวเวอร์แล้วนะคะ ไปเลยเฮ้ยทำไมโดนอย่างนั้นล่ะ สูงมาก อันต่อไปที่เราจะไปเล่นนะคะ ไปดูกันเลย เดี๋ยวเรามาดูกันใครจะลงมาก่อน เฮ้ยน้องก้าวออกมาก่อนเพราะว่า อ้าวพาวเวอร์ก็คืออยู่นู่น พาวเวอร์กลัวนะคะ นี่นะคะเราจะไปด่านต่อไปแล้วนะคะพาวไปไหนแล้ว เร็วมาก เหมือนลิงเลยอะทั้งคู่เป็นลิงใช่ไหม นี่นะคะ ทั้งสองคน ใครจะถึงก่อน อ้าวทำไมของพาวเวอร์ฝืดจัง <laughs> พาวของพาวมันฝืดอ่ะ ด่านต่อไป
แล้วมายิงลูกบอลกัน
ลูกบอลเต็มไปหมด นี่นะคะสองคนก็คือเล็งเป้า ยิงให้ลง ลงไหม
ตามไปแล้ว
โอเค ไหน ลองเพราะว่า โอ๊ยไม่ถึง อีกรอบนึง เอาแก้ตัวแก้ตัว โอ้ ใกล้ ไหนดูของพาวพี่โอ้ทำไมพาวไปเป้าฝั่งนู้นล่ะ นั่นต่อไปตะลุยโอ้โหสไลด์ลงไปทั้งคู่เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เด็กๆกำลัง เอาลูกบอลใส่เข้าไปในท่อเพื่อให้มัน จะตกลงมา จากตรงนี้ ใกล้ยังอ่ะ ว้าว ลูกบอลกระจายเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ทั้งคู่ก็กำลังจะลงมาจาก ตรงนี้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ว้าว โอเค ต่อไป
มากเลย
ใช่ใช่มันคดเคี้ยวมากโอ้โห มาแล้ว เสียงนำมาเลย
ไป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 โดนัทครับโดนัทยังมีลูกเมื่อไรจะมีกัน
โอเค ไปมา ต่อแถวต่อแถวนี่นะคะลากไปแล้วนะคะกำลังจะลงมากันแล้วนะคะ ว้าวหันหลังมาเลย ทำไมหันหลังมาเลยอะ คิวต่อไปมาแล้ว หันหลังมาเหมือนกันเลยนะคะ เร็วไหม
ไม่
ไม่เร็วเลยใช่ไหมไป ไปต่อ เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ
ผมจะเล่นอันนี้
โอเคใครจะเล่นอันนี้บ้าง
โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปแล้วนะคะ ไป ลำบากมากทุกคน แล้วทุกคนคิดดูดิต้องใช้แขนเดียวอ่ะ มันจะลำบากขนาดไหน โอเคครับครับอยู่ตรงนี้ครับทุกคนนี่เห็นไหมเอาสีส้มเนี่ย หนึ่ง สอง
มาเลย
มาแล้วมา มาด้วยกันเดี๋ยวนายถ่ายก่อนเดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันลงมาด้วยกันมาด้วยกันมาพร้อมกัน
ไป ตาม หนึ่งสองสาม ตอนนี้นะคะทั้งคู่มาปล่อยพลังที่นวมกันแล้วนะคะมุดนวม <laughs> ทั้งคู่ ทั้งคู่ ว้าว ตอนนี้ทั้งคู่ก็มาต่อคิวเล่น Vero Jump กระโดด jump <laughs> กระโดดให้โดนเป็ด โอ้ยเป็ดตายหมดเลย <laughs> ต่อมาตา Power แล้วนะคะโอ้เห็น Power ในจอแล้ว โอ้ <laughs> มาแล้ว สูงมาก โอ้ มันตัวใหญ่เลย โอ้ ตัวเล็กแล้ว กระโดดกระโดดกระโดดจะได้ผอมๆ <laughs> จบแล้ว ไปลุยต่อ
สนุกอ่ะ
อะไรนะครับสนุกไหม
นี่ชั้นสองนะคะ
โอเคครับตามไปเลย โอ้โห โอ้โห โอ้ หาไม่เจอแล้ว เรามาหา power กับชยพล เราจะ หายไปไหนแล้วอ่ะ โอ้ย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 ตาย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  ระวัง ระวั โอ้ยโอ้ยอันนี้แน่นมากฉันไม่สามารถผ่านในรูนี้ได้ สองคนก็คือสลบไปแล้วนะคะ เฮ้ย เป็นอะไรกัน นี่นะคะ ด่านต่อไปก็คือต่อเลโก้ นี่นะคะสองคน
อันนี้
เข้าไปในพื้นที่เพราะว่านี่คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือปืน
ปืนโอเค
อันนี้อันนี้คืออิฐครับ
อีด
แม่ตรงนี้ก็มีปืนนะ
อ๋อมีที่ซุ่มยิงด้วยนะคะตรงนี้ เป็นรูแอบซุ่มยิงอ๋อตรงนี้เป็นรูหน้าต่าง ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล
ว้ายฮัลโหล ฮัลโหลนี่นะคะซุ่มยิงฮัลโหล ไปต่ออย่าหยุด โอ้ มุดต่อนะคะ จะไปหยุดที่ตรงไหน <laughs> เฮ้ยพาวว่าเราด้วย
วันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้านล่างด้วยนะคะถ้าใครชอบก็กดไลค์แต่ถ้าไม่ชอบก็กดไลค์
โอเค <laughs> บ๊ายบาย